ซิ่นสันกำแพงเป็นผ้าซิ่นไหมลายขวางมีแถบสีสดใสจัดจ้านใช้เส้นไหม3หรือ4สีไล่โทนกันในหนึ่งผืน ลวดลายเฉพาะของซิ่นสันกำแพงกลายเป็นที่นิยมทั่วไทย และพัฒนาเป็นลาย7วันหรือเชิง7วันเป็นสีตามวันใน1สัปดาห์ ต่อมาพุทธศักราช 2507 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงรับสั่งให้นางสาวไทยคุณอภัสราหงสกุลที่จะไปประกวดนางงามจักรวาลในปีนั้นสวมชุดผ้าไหมสันกำแพงเย็บเป็นผ้าถุงสำเร็จในการประกวดชุดประจำชาติด้วย เมื่อได้ตำแหน่งนางงามจักรวาลคนแรกของไทยและเดินทางกลับประเทศไทยด้วยชุดไทยจิตรลดา นุ่งผ้าซิ่นไหมลายสันกำแพงทำให้ทุกคนเรียกผ้าซิ่นนี้ว่าซิ่นอาภัสรา กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย